เรื่องนี้ค่ะคุณแม่ใจสลายเลยนะคะต้องมีการยุติครรภ์4 เดือนค่ะเพราะว่าแพทย์เนี่ยออกมาแจ้งความเสี่ยงถึงกับร้องไห้แล้วตอนนี้ค่ะนำร่างของน้องไปฝังไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากกรณีก่อนหน้านี้ค่ะต้องบอกว่าทางข่าวสดออนไลน์เนี่ยได้มีการไปสัมภาษณ์นางสาวปวีณาอายุ 27 ปีค่ะหลังจากเธอเนี่ยโพสต์คลิปเศร้าผ่านทาง TikTok นะคะว่าเธอเนี่ยต้องยุติการตั้งครรภ์4 เดือนเพราะว่าเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาเธอเนี่ยมีการไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลพบค่าเลือดสูงนอกจากนี้ค่ะยังพบว่าเด็กในครรภ์เนี่ยเป็นเพศชายหัวกะโหลกเนี่ยไม่เปิดไม่ปิดขออภัยค่ะหัวกะโหลกของน้องเนี่ยไม่ปิดนะคะทางการแพทย์ก็เลยแนะนำว่าให้ยุติการตั้งครรภ์ค่ะเพราะถ้าหากน้องเกิดมาเนี่ยน้องเองจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึง10 นาทีนะคะวินาทีนั้นเนี่ยเธอบอกว่าเธอเสียใจมากถึงกับร้องไห้ออกมาเลยไปชมคลิปที่เธอเองเนี่ยจูบสั่งลาลูกชายกันค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นบรรยากาศก็จูบลาคุณผู้ชมนาทีนั้นค่ะวินาทีที่นางสาวปวีณานะคะเขาออกมาเปิดเผยเขาบอกว่าตอนที่ตรวจเสร็จเนี่ยยังไม่กล้าบอกสามีทันทีนะคะเพราะว่ากลัวเขาจะเสียใจเนื่องจากว่าตั้งใจจะมีลูกกันมากๆเลยก่อนหน้านี้ค่ะเคยตั้งท้องมาแล้ว3 ครั้งนะคะครั้งแรกเนี่ยมีภาวะท้องลมไม่พบตัวเด็กค่ะครั้งที่2เนี่ยสำเร็จได้ลูกสาวนะคะตอนนี้เนี่ยอายุ1 ขวบละแต่พอมาตั้งท้องครั้งที่3ค่ะเกิดภาวะแท้งและล่าสุดครั้งที่4ลูกชายเนี่ยร่างกายผิดปกติต้องมีการยุติการตั้งครรภ์ค่ะนางสาวปวีณาเนี่ยออกมาบอกว่าหลังจากที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยร่างกายโอเคแหละแต่ว่าลูกชายเนี่ยผิดปกติวันที่18พฤศจิกายนค่ะตัวเองเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติการตั้งครรภ์ทันที แล้วก็เรียบร้อยละทำอะไรเรียบร้อยแล้วหมอเนี่ยเขาก็นำร่างน้องออกมาทางให้ครอบครัวเนี่ยทางครอบครัวคือเขาไม่อยากให้ตัวเองดูนั่นแหละค่ะเพราะว่ากลัวคุณแม่ทำใจไม่ได้ตอนนี้มีการนำร่างของน้องไปทำพิธีฝังแล้วนะคะเขาบอกว่าถ้าลูกฟังอยู่เนี่ยอยากจะบอกว่าให้กลับมาเกิดใหม่ตอนนี้เนี่ยแม่เองก็ยังรู้สึกผิดโทษตัวเองอยู่ตลอดเลยเพราะว่าในช่วงตั้งครรภ์เนี่ยแม่เกิดอาการแพ้ท้องทำให้กินยาบำรุงไม่ต่อเนื่องอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้แหละที่ทำให้ลูกชายขาดสารอาหารแต่หมอบอกว่าแม่สามารถมีลูกได้อีกนะนางสาวปวีณาค่ะบอกว่าปีนี้เนี่ย เอาจริงๆอ่ะเธอหนักหน่วงมากเหมือนกันนะคะเจอแต่ความสูญเสียไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะพ่อเฒ่าเสียชีวิตก่อนที่ตัวเองจะแท้งลูกตอนที่ท้องครั้งที่3พอผ่านไปค่ะ4เดือนแม่เฒ่ามาเสียชีวิตอีกซึ่งยังไม่ทันได้ทำบุญครบรอบ100วันเลยค่ะตัวเองก็ต้องมาเจอเหตุการณ์ที่ต้องมีการยุติการตั้งครรภ์อีกคือในท้องครั้งที่4นี้นะคะทำให้สูญเสียลูกชายไปอีกตอนนี้เนี่ยสามีไม่อยากให้อยู่คนเดียวละเพราะว่ากลัวจะแบบทำใจไม่ได้นะคะก็เลยพามาขายของด้วยที่ตลาดอยากจะขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่ส่งกำลังใจเข้ามาให้ค่ะเรื่องราวนี้นะคะคุณผู้ชมคะคนคนนึงเนี่ยจะเจอความสูญเสียต่อเนื่องกันติดๆกันได้สักกี่ครั้งนะคุณผู้ชมยังไงก็ตามค่ะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณปวีณาด้วยนะคะ